นี่วัวพ่อพันธุ์นะครับ โอ้โหนี่มัน อวัยวะเพศมันยังไงนะครับเนี่ย เพราะว่าวัวไม่เกิด
เราไม่เกิด
แต่เท่าแก่ตอนแรกเท่าแก่มาบอกว่าวัวท้องได้หกตัวนะครับท่านผู้ชมถ้าจำได้นะวัวท้องได้หกตัวนะครับ ก็อีก สองอาทิตย์จะเกิด สิ้นเดือนจะเกิดอีกหนึ่งอาทิตย์จะเกิด คือ เราเท่าแก่ จะหลอกหรือเปล่าเราไม่ไม่พูดถึงนี้เนาะ
ไม่
เขาว่าเขาอยากให้เราเลี้ยง ก็ตีไปครึ่งปีเนาะหกเดือน หกเดือนนี้ถ้าเกิด วัวไม่เกิดทำไง
ถ้าว่า
เราไม่มีรายได้หกเดือนทำไง
ถ้าว่า เรา
สวัสดีครับอยู่กับผมครัวบ่าวหนุ่มนะครับ วันนี้ผมก็เดินทางมาที่คอกวัวของพี่หงากับพี่หงวนนะครับ วันนี้ก็ครบกำหนดสองเดือนแล้วนะครับที่พี่หงากับพี่หงวนเอาวัวเอาวัวมาเลี้ยงนะครับ วันนี้ตั้งแต่เท่าแก่เอามาให้เลี้ยงนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ มิถุนากรกฎาสิงหานะครับนี่ก็ยี่สิบเจ็ดสิงหานะครับก็ครบ สองเดือนวันนี้นะครับ ก็มาดูว่าแกจะได้วัวกี่ตัวแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ เดี๋ยวเดินทางมาทางนี้นะครับไปครับ ดูครับน้ำแกยังมีอยู่นะครับ ฝนตกนะครับ ดูน้ำครับ เม็ดฝนเปาะแปะเปาะแปะนะครับตอนนี้ เมื่อเช้านี้ก็ฟ้าเปิดนะมาถึงนี่ฝนตก นั่นใครนั่นพี่งา พี่งาสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้เป็นไงบ้างพี่สองเดือนแล้วเลี้ยงวัวผมไม่ได้มาเยี่ยมเลย
ก็
สบายดีเนาะ
สบายดี
แล้ว พี่หงวนไปไหน
พี่หวนไปทำงานส่วนตัว
อืม ก็
ไปรับจ้าง
ลำไยละมั้งขึ้นลำไยกันมั้ง
ทำยาย
อืมเพราะว่าช่วงนี้หน้าลำไยนะครับ ดูฝนตกนะครับเนี่ย ดีผมมาถึงกระท่อมพอดีนะครับนี่ก็ อยู่ใต้ร่มไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องย้ายไปอยู่ตรงกระท่อมดีกว่าเนาะเพราะฝนมันรั่ว ไปนั่งนู่นไหมพี่ ฝนตกไม่ไหวแล้วเนี่ย เนาะ เดี๋ยวไปคุยกันที่กระท่อมนะครับไปครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ ดูแกต้มอะไรของแกเนี่ย โอ้ยาสมุนไพรแดงเป็ดเลยนะครับ ดูคนที่นอนคนโสดนะเนี่ย ที่งานนี้โสดนะ ที่งานมีลูกไหม
ยังไม่มี
ถ้าเป็นโสดอ่ะ ถ้าไม่หาแฟนอ่ะ
มันหาไม่เจอ
หาไม่เจอ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากชอบพี่งานทำไงเนี่ย ฮะหน้าตารูปหล่อเนี่ย ฮะ
ต้องกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์เนาะจะได้อยากรู้จักพี่งาให้มากขึ้นเนาะ
ครับ
<laughs> แกคนโสดนะครับพี่หวนก็คนโสดนะ แกก็ใส่อยู่ในกระท่อมเล็กๆเนี้ยครับก็เลี้ยงวัวใส่เลี้ยงวัวนะครับ ดูครับฝนตก โอ้โหผม ผมก็ถือว่าโชคดีนะผมเดินมาเร็วนะก็เลย ผ่านฝนมาทันนะครับ วัวแกก็อยู่ตรงนู้นนะครับ
ดูวัวครับ
วัวนี่มันยังไงพี่ตากแดดเงี้ยเหรอตากฝนเงี้ยเหรอ
จากสวน
มันเขาชอบฝนไหมวัวเนี่ย
วัวชอบสวน
นู่นนะนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวก็พอดี ได้วัวกี่ตัวแล้วพี่ก็เลี้ยงมาสองเดือนนี้แล้วเนี่ย ที่ผมมาเนี่ย
ยังไม่ได้สักตัวเลย
ยังไม่ได้วัวสักตัว แล้ว
เจ้าของเขาบอกว่า เดือนอีก เลี้ยงไม่ถึงเดือนก็จะเกิด
อ่า
เกิดแก่ขี้ แต่ตัวมันยังไม่เกิด
ไปขี้ วันนี้คือเรายัง เราไม่มีรายได้จากการเลี้ยงวัวเนาะพูดง่ายๆนะอันนี้อ่า
ไม่ได้ เพราะว่า
เพราะว่าวัวไม่เกิด
เราไม่เกิด
แต่เท่าแก่ตอนแรกเท่าแก่มาบอกว่าวัวท้องได้หกตัวนะครับท่านผู้ชมถ้าจำได้นะวัวท้องได้หกตัวนะครับ
และ
ก็อีก สองอาทิตย์จะเกิด สิ้นเดือนจะเกิดอีกหนึ่งอาทิตย์จะเกิด คือ เราเท่าแก่ จะหลอกหรือเปล่าเราไม่ไม่พูดถึงนี้เนาะ
ไม่
เพราะว่าเขาอยากให้เราเลี้ยงเลี้ยงก่อนนะครับเพราะว่า วัวนี้ก็มาจากคอกมาจากเจ้าของเก่านะครับเจ้าของเก่าอาจจะอยากปล่อยอาจจะบอกว่าวัว ท้องห้าหกตัวอย่างนี้ให้เราอยากจะเลี้ยงใช่ไหม แต่ตอนนี้ สองเดือนนะครับวัวไม่เกิดนะครับ ก็ ใจสู้ไหมสู้ไหม
สู้ สู้ชีวิต
สู้
สู้สู้ ต้องสู้
ถึงแม้ว่าวัวไม่เกิดแล้วก็ยังเลี้ยงต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ใจมันรักเนาะแล้วก็เราก็ ลงทุนสร้างกระท่อมแล้วก็สร้างคอกวัวอะไรต่างๆนะครับก็ตอนนี้ อยู่นี่สองเดือนแล้วเราก็ วัวที่เอามาเรารักเสร็จแล้ว แต่ปัญหาคือตอนนี้ เรายังไม่มีรายได้นะ
ยังไม่มี
แล้วเราจะ เท่าแก่ เท่าแก่เคยมาคุยไหมว่าถ้าเกิดวัวไม่เกิดอะไรเงี้ยเราอาจจะขอค่าข้าวค่าอะไรเงี้ยให้เราสัก
ยังไม่ได้คุย
นิดหน่อยค่าเป็นค่าแรงเงี้ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยเนาะ
ยังไม่ได้คุย
ผมว่าแนะนำให้แกนะครับว่า ก็พูดคุยกันนะครับไม่ได้แนะนำครับก็พูดคุยว่าปรึกษาหารือนะครับว่าเออเราไม่มีเราไม่มีรายได้เราจะทำไงนะครับเพราะว่า
หาว่า
ตอนนี้ก็เก็บลำไยนะครับ วันหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่แกก็ไม่ได้รับจ้างนะนี่แกก็ไม่มีไม่มีรายได้แล้วแกก็มาอยู่กับวัวนะครับ ก็พี่หงวนก็ปลีกตัวออกไปนะครับไปรับจ้างก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มีรายได้ครับเพราะแกหยุดสองคนพี่น้องนะครับ ก็ให้เวลาตอนนี้วัวได้
ที่
สองเดือน
สองเดือนครับ
ก็ตีไปครึ่งปีเนาะหกเดือน หกเดือนนี้ถ้าเกิด วัวไม่เกิดทำไง
ถ้าว่า
เราไม่มีรายได้หกเดือนทำไง
ถ้าว่า เราเราต้องคุยกัน
ต้องคุยกันนะ หกเดือนนี้ถ้าเกิดวัวไม่เกิดนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงวัวแบบฟรีๆเลยเราวัวเขามาเลี้ยงให้ฟรีๆวัวเขาแก่นะ
จะรอจะรออีกสี่เดือน
เราไม่มีรายได้เลย
จะรออีกสี่เดือนถ้าไม่เสร็จ
ที่รอรออีกสี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนนี้ถ้าเกิดว่าวัวไม่เกิด เราอาจจะ คุยกับเฒ่าแก่ว่า
จะทำยังไง
อาจจะทำยังไงอาจจะขอค่าแรงหรือว่า
เราถ้าอะไร
หรือว่าอาจจะขายวัวที่อยู่ตรงนี้สักตัวสองตัว เพื่อที่จะเอาเงินมาให้เป็น
ขาย
หมุนให้เรามีรายได้ตกจากตรงนี้เนาะ เพราะเราเลี้ยงนี่เราไม่มีรายได้อะไรนะ
เรา เพราะว่าเรานี่ต้อง ปัญหาต้อง วัวตัวผู้อ่ะ
อืม อืม
ไม่ ไม่
อืม
ต้องไว้ให้มันเยอะ
อ่าตอนนี้เรา
แค่ไว้แค่หนึ่งตัวพ่อพันธุ์ก็พอ
ตอนนี้มีพ่อพันธุ์มีแล้วหนึ่งตัวแล้วก็มี
ไอ้ก๊อก
วัวก๊อกวัวก๊อกคือวัวตัวผู้
ตัวผู้
วัวตัวผู้ที่ จะมาแย่งวัวพ่อพันธุ์ที่ว่าผสมพันธุ์นะตรงนี้มีอยู่ตรงนู้นสองตัว
สองตัว
พี่งาอยากให้ปล่อยออกไปนะครับ อยากให้มีวัวพ่อพันธุ์อยู่แค่ตัวเดียวแล้วก็สองตัวผู้นั้นก็
ว่า
อาจจะปล่อยออกไปแล้วก็เอาเงินมา มาช่วยนะครับช่วยทางนี้ในการเลี้ยงวัวนะครับ เอาเงินแบ่งแบ่งกันบ้างอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยฮะแบ่งกันบ้างนะครับ ว่าจะได้มีรายได้ในการมีทุน
เป็นเป็นอาหาร
ต้นทุนเนาะต้นทุนเราว่า
ต้นทุน
เราต้องซื้อข้าวซื้อน้ำมากินมาใช้อย่างเงี้ยเราก็มานอนเฝ้าอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็เราก็หวังที่จะได้นะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้อย่างงี้มันก็นานเกินไปนะครับ
ที่จะปล่อยคือชื่อมันไอ้
อีกหก
ไอ้ดงไก่ดอย
ดงไก่ดอย
ไอ้ดง
ดงไก่ดอยนี่คือชื่อของวัว <laughs> ชื่อของวัวที่ว่าจะจะปล่อยตัวนี้นะเพราะว่า
อ่ะ ไอ้ดงไก่ดอย
พี่งาเขาตั้งชื่อหมดแล้วทุกตัวนี่มีชื่อเขาเรียกหมดแล้ว
ไอ้ดงไก่ดอย
ดงไอ้ดอย จะปล่อยสองตัวนี้ จะปล่อยเท่าไหร่ราคา
ราคานี่
อืม ตัวละ ตัวละ
หัวละ ถ้าอยู่ได้
ตัวผู้ทั้งสองตัวนะครับจะปล่อย
จะปล่อย
ตัวละ หมื่น
ตัว
หมื่น
ตัวเล็กนี่
หมื่นถึงไหม
ตัวเล็กนี่
หมื่น
หมื่นสอง ตัวใหญ่นี่หมื่นหมื่นแปด
หมื่นสองพัน หมื่นแปดกับหมื่นสอง
ครับ
ราคานี่เราตั้งเองหรือว่าเท่าแก่เขาเท่าแก่
เขาตั้ง
ฮะ
ถ้าแก่เขาตั้ง
เท่าแก่เขาตั้งมาให้แล้วก็
โต๊ะ
จะแบ่งให้เรา ถ้าขายได้แบ่งให้เราอย่างเงี้ยนะ
แบ่ง ครับครับ
หมื่นสองกับหมื่นแปด วัวก็
สองเดือน ว่า
ไม่เล็กไม่เล็กไม่ใหญ่นะ วัวไม่เล็กไม่ใหญ่ ก็ วัวไปก็เป็นวัวเนื้อนะครับอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดเอาไปนะ ก็ถ้าเกิดว่า ประกาศขายเลยไหมหรือว่าไง
ยัง
ยังยังเนาะ
ยัง
รอรออีกสี่เดือนเนาะ
สี่เดือน
รอสี่เดือน อีกสี่เดือนนี่
จะ จะต้อง
คนซื้อนี่มีแล้วคนซื้อนี่รอรอไหม
คนซื้อนี่มี
มีแต่ว่าเรารอก่อน
แต่ เราต้องต้มต้อง
รอให้มันโตอีกนิดนึง
ต้องแปลงคอก คอกแล้วต้องเอาไอ้
อ่า อะไร
หญ้ามาให้มันกิน
อ๋อ
ให้มันโต
อ๋อให้โตให้มันโตอีกนิดนึง
อ่า
แล้วค่อยปล่อย
ให้ปล่อย
อย่างนี้นะอ่าครับ
ให้มันตัว
อืม
ตัวเมียมันมันไม่ใหญ่
อ๋อ คือต้องเอาแยกออกมา
แยกออกมา
แยกไอ้ดงไอ้ดอยนี่นะ
อ่า
แยกออกมาเลี้ยงต่างหาก
ตั้งหัก
แล้วก็โตให้มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วก็ออก
แล้วค่อยปล่อยออกไป ถ้ามันตามตัวเมียมันจะมันจะไม่โตคือว่ามันจะตามตัวเมียอย่างเดียวมันไม่ค่อยกินหญ้าอย่างเงี้ยนะอ่านี่คือ
ได้ไหมตัว
นี่คือประสบการณ์ของแกนะครับ ก็ตัวนี้ก็สองเดือนนี้ก็ยังสู้
สู้ สู้ชีวิต
สู้รออีกสี่เดือน
สี่เดือน
ค่อยว่ากัน ครับ
ค่อยว่ากัน
นะฮะ ก็การเลี้ยงวัวก็แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดวัวไม่เกิดเราก็ยังไม่มีรายได้นะครับ เราก็ต้อง เลี้ยงต่อไปนะครับ ก็มันไม่ได้มีแต่ด้านดีอย่างเดียวนะครับเราก็ต้องฟังว่า ด้านด้านไม่ดีด้านลบด้านอะไรบ้างนะครับ อย่างนี้นะครับ
เลี้ยงวัวนะครับผมจะบอกครับเจ้าของสง่าครับ
ครับ อ่ะ อ่ะพูดเลย
บอกว่า เลี้ยงวัวสามวันครับ มันจะดีเหรอสัก สักสองวันบดีวันครับ
อ่าคือ
เพราะว่า หนึ่งบกินแง่
อ่า
สอง ต้องติว
อ่า
สามต้อง หกหกโมง บ่เข้าแรงครับ
อ๋อ
จะกินแง่หกโมงอะ
คือ คือว่า สามวันนี่
จะ
วัวจะดื้อสองวัน
ดื้อสองวัน ดีเหรอวัน
วัวจะดีวันเดียวอันนี้คือประสบการณ์ที่เลี้ยงมาสองเดือนนี่นะอ่า
ดีวันเดียว จะดี
วัวนี่มันก็มันก็มันก็ไม่ค่อยเชื่อฟังเราตลอดไปเนาะมันจะมีดื้อมีอะไรบ้างนะ
มันเป็นสัตว์หน้าขน
อ่า อืม อืม คือว่าเราจะต้องเรียนรู้ เรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์
เรียนรู้
นะครับ นี่นะ
ถ้าว่า
อืม
ใกล้เคียงข้าวโพดเขาเขาเขาบอกว่า
อืม
อย่าให้มันกินนะมันอยู่ที่คนเลี้ยง
อ่า อ่า
ประสบการณ์ที่คนเลี้ยง
ประสบการณ์ อย่างแถวนี้ก็มีป่าข้าวโพด
ปลากระโพด
ถ้าเกิดไปกินข้าวโพดปั๊บ พี่งาตอนนี้
อืม
<laughs> ซวยเลยครับตัวนี้
ซอย
พี่ไงนี่ซวยเลยเพราะว่า วัวถ้าเกิดมันเข้าป่าข้าวโพดนะมันจะมันจะไปเป็นฝูงเลยเนาะ มันไปตัวหนึ่งมันจะวิ่ง
แล้วดูดูไม้ข้าวโพดอะข้าวโพดอะ เนี่ยเนี่ย
ด้านขวานี่เป็นข้าวโพด
ข้าวโพดเนี่ย
พี่งาจะกลัวที่สุดนะครับกลัวที่สุดคือวัวไปทางนี้ พี่งาจะให้วัวไปทางนี้คือเข้าป่า ถ้าไปทางนี้ พี่งาหมดตัวนะเนาะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยเพราะว่า วัวมันกินข้าวโพดนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยยอดมันอ่อนๆมันจะกัดกินกุ๊บกุ๊บกุ๊บอร่อยมันชอบกินเลย วัวข้าวโพดเขาจะเสียหายเยอะแล้วเขาก็จะ
คิด
มาปรับเราเป็นเงินเยอะ
แสน
แล้ว อาจจะโดนหลักแสน
หลักแสนไม่อ่านละ
หลักแสนอาจอาจจะโดนนะครับเพราะว่า ข้าวโพดนี้มีราคาอยู่นะครับข้าวโพดนะ
แปดบาทเก้าบาท
เออเพราะว่าราคามันมี ต้องระวังที่สุดเลยครับคือวัวไม่เชื่อฟังแล้วหนีไปกินข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ พี่งาจะต้องไปทางนี้ แล้วก็ตอนนี้พี่งาไม่มีรายได้ด้วย อย่างนี้ถ้าเกิดวัวไปกินปุ๊บ พี่งาควักกระเป๋าเลยครับตอนนี้
ได้ขายที่
ตอนนี้ควักตอนนี้พี่งาควักแต่แรงอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดว่าวัวไปกินข้าวโพดชาวบ้านพี่งาได้ขายที่มาใช้หนี้ให้เขา <laughs> นี่นะ
ครับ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 
อันนี้คือความยากลำบากของการเลี้ยงวัวนะครับนี่ครับนี่คือประสบการณ์สองเดือนของพี่งาพี่หงวนครับ เสียดายที่พี่หงวนไม่อยู่นะครับเพราะว่าพี่หงวนไปรับจ้างเอ่อ ขึ้นลำไยนะครับเพราะว่าวันละ สามร้อยห้าสิบบาท ถ้าเกิดว่าพี่งาไปด้วยก็จะได้อยู่ สองคนก็เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
อ่าเจ็ดร้อยแต่วันนี้ได้แค่สามร้อยสิบคือเปลี่ยนกันเนาะ
เปลี่ยน
พี่งาไปพี่หงวนไปสับไปสมาอย่างงี้
เปลี่ยนเว้น
เปลี่ยนไปเพราะว่าเราก็เปลี่ยนกันนะครับพอดีหน้าลำไยนะครับ ก็ไม่ได้รับจ้างอะไรละก็คือเอาเวลามาลงที่วัวหมดเลย นี่ก็เท่าแก่ก็นะครับก็ ให้ความเห็นใจด้วยนะครับเท่าแก่ที่เอาวัวมาให้หรืออะไรนะครับ ก็ เราก็ทุ่มเทให้ตรงนี้นะครับก็หวังที่จะได้ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็แต่นี้ก็ยังใจสู้นะครับอ่าก็ไม่ท้อครับไม่ท้อก็ยังยังสู้ต่อไปนะครับไม่ได้ว่าอะไรต่างๆนะครับคืออันนี้พูดคุยกันเฉยๆนะครับนะฮะ
สู้
ก็ทีนี้ก็ฝนตก เอาวัวไปเลี้ยงกี่กี่โมงทีนี้เอาวัว
ประมาณสิบโมง
สิบโมงกว่า
สิบโมงกว่า
อ่าทีนี้ก็ใกล้ละนี้เช้าอยู่นะครับก็พี่งาก็เพิ่งกินข้าวเสร็จเนาะ นี่ก็นั่งพักก่อนนะครับ ก็ถึงเวลาสิบโมงนะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูวัวนะครับออกจากคอกนะครับ ครับตอนนี้ฝนตกก็นั่งพักกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันฝนหยุดตกนะครับเดี๋ยวไปถ่ายที่คอกวัวเลยนะครับครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยวัวแล้วนะครับ ฝนก็หยุดตกไปหมดแล้วครับ ตัวนี้นะครับที่ว่าท้องนะครับ ก็ยังรอไปเรื่อยๆนะครับ อีกสี่เดือนค่อยว่ากันอีกทีครับ ก็ต้องมีวัวเกิดบ้างละครับอีกสี่เดือนไปข้างหน้านี้นะ มีวัวพ่อพันธุ์นะครับ โอ้โหอันนี้มัน อวัยวะเพศมันยังไงนะครับเนี่ย หรือว่ามัน อยากที่จะผสมแล้วหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะหรือว่ามันแค่ฉี่ อยากฉี่นะครับ มันถ่ายติดแล้วนะครับก็ นะครับถ่ายไปเลยครับ อันนี้ก็เด่นเก้าแสนนะครับตัวนี้นะ วัวพ่อพันธุ์นะครับดูอัณฑะมันนะ อัณฑะมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ลักษณะตัวนี้มัน มันอยากที่จะผสมพันธุ์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะเด่นเก้าแสนตัวนี้นะ ดูสีสันมันดำปิดเลยนะฮะผิวพรรณมันดีนะครับตัวนี้ ดูนะ นี่พี่งาพี่งาปล่อยงัวยังเนี่ย
ไปแล้ว
ปล่อยแล้วเนาะครับ
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวชมพี่งาปล่อยวัวนะครับ ดูมันอยากออกดูดิ
น้ำเยอะกันอย่างนั้นนะ
โอ้โหนะฮะ ตัวนี้ก็มันน่าจะหิวแล้วครับ ตัวนี้ก็สายมากแล้วนะครับ พวกขี้วัวอะไรต่างๆก็เยอะนะครับเนี่ยดูครับ พี่งากับพี่งวนเขาก็เอาไปขายหลายรอบแล้วนะแต่ว่าที่ตุนไว้ก็มีนะครับเพราะว่ามัน อย่างว่าแหละครับ คนซื้อเขาก็บางทีเขาก็ไม่อยากจะซื้ออะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันเขากลัวเป็นเมล็ดหญ้าเยอะอะไรอย่างนี้ ครับ ก็เอาขี้วัวไปเงี้ยต้องเอาไปหมักนะ ไปหมักให้มัน ฆ่าพวกเมล็ดหญ้านะครับไม่งั้นก็เอาไปที่สวนเดี๋ยว ก็หญ้าก็เต็มสวนอีก นี่นะครับ คนที่ซื้อไปก็ต้องมีวิธีนะครับ ดูครับ อย่างวัวแม่ก็ จากที่สังเกตตอนนี้นะก็อวัยวะเพศก็ยัง ก็ยัง ไม่ได้บวมใหญ่อะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดอย่างนี้ก็แสดงว่าวัวก็ยังไม่ยังไม่เกิดนะครับ ดูนมอะไรก็ ยังไม่เต่งยังไม่ตึงนะครับ อย่างนี้นะ ต้องรออีกสักพักหนึ่งครับ ให้ท้องมันแก่อีกสักนิดนึง ดูฝั่งนู้นนะครับเป็นข้าวโพดนะ จากที่เห็นนะ ตรงนี้ป่าข้าวโพดนะครับข้ามห้วยไปตรงนู้นก็จบเลยนะครับ เริ่มออกจากคอกแล้วนะครับ เป็นวิถีธรรมชาตินะครับอยู่แบบพอเพียงครับ ต้องใจรักครับใจรักก็ใจสู้นะครับ เข้าป่าละอ่ะ ก็ไปเลี้ยงบนเขานะครับ วันนี้ผมก็คงจะไม่ตามไปแล้วนะครับก็จะ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าพี่งาเขาก็จะไปเลี้ยงคนเดียวนะครับผมก็ไม่ได้ตามไปนะครับ ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับการเลี้ยงวัวนะครับว่าวัวเกิดตอนไหนแล้วก็กำไรจะได้ยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็อีกไม่นานนี้ก็คงจะมีข่าวดีนะครับสำหรับ วัวเกิดใหม่นะครับ ผมก็ยังรอ รอคอยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้พี่งากับพี่หงวนนะครับ ในการเลี้ยงวัวนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ